ในยุคที่หลายองค์กรจำเป็นต้อง work from home หรือว่าทำงานจากที่บ้าน เพราะว่าโรคระบาด แล้วก็อีกเรื่องก็คือมาตรการของการปิดเมือง สิ่งที่หลายองค์กรกำลังเผชิญปัญหาในตอนนี้ก็คือภัยคุกคามทางไซเบอร์ วันนี้เราจะพาไปคุยกันว่าภาพรวมของภัยคุกคามไซเบอร์ในระดับโลกในไทยมันเป็นยังไง แล้วมันมีทางออกหรือว่า solution ที่น่าสนใจอะไรบ้าง วันนี้ผมบอยธงชัยจะมาเล่าให้ฟัง ในยุคที่เรากำลัง work from home กันอยู่ตอนนี้เนี่ยอาชญากรรมทางไซเบอร์ทั่วโลกกำลังพุ่งขึ้นสูงมากๆ เราดูตัวเลขกันเลยดีกว่า ในระดับโลกเดือนมีนาคมที่ผ่านมา มีอาชญากรรมทางไซเบอร์เพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงที่โรคระบาดยังไม่รุนแรง แล้วก็มาตรการล็อกดาวน์ยังไม่เข้มข้นขนาดนี้ ตามมาด้วยเรื่องของการโจมตีทางไซเบอร์ ในระดับโลกนะพุ่งสูงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่ากลัวมากๆเลย นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์กันด้วยว่าอาชญากรรมทางไซเบอร์เหล่านี้เนี่ยจะสร้างมูลค่าความเสียหายในระดับโลกถึง หก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีนี้แล้วก็ปีหน้ารวมกัน อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องซีเรียสแล้วแหละ แล้วก็เป็น concern ใหญ่มากๆ ทีนี้ไปดูในประเทศไทยกันบ้าง ประเทศไทยเนี่ยก็พบว่าบริษัทไทยจำนวนสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกโจมตีทางไซเบอร์ แล้วคิดเป็นมูลค่าความเสียหายนะ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ มากกว่านั้นบริษัทไทยที่โดนโจมตีทางไซเบอร์จนระบบล่มนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมีสูงถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังไม่จบมีอีกสถิติตัวหนึ่งเขาบอกว่าบริษัทในไทยถูกโจมตีทางไซเบอร์มากกว่า ห้าหมื่น ครั้งต่อวันเนี่ยมีจำนวนมากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูภาพแบบนี้เราจะเห็นชัดเลยว่าบริษัทในประเทศไทยถ้าดูในแง่สัดส่วนนะเราถูกโจมตีทางไซเบอร์มากกว่าค่าเฉลี่ยโลกด้วยซ้ำไปนี่คือเรื่องที่ต้องกังวล ทีนี้มันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของการโจมตีทางไซเบอร์อย่างเดียว ไปดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าภาครัฐของไทยกำลังจะออกกฎหมาย ซึ่งเป็นพรบสองตัว ดังนี้ก็คือตัวแรกพรบการรักษาความปลอดภัยมั่นคงไซเบอร์ อีกตัวหนึ่งก็คือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ทั้งสองตัวนี้จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปีนี้ เพราะฉะนั้นทั้งสองเรื่องนี้เมื่อรวมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโจมตีไซเบอร์ในระดับโลกที่เราเห็นกันแล้วและในไทยก็โดนด้วย และเรื่องของกฎหมายที่กำลังจะมีการกำกับควบคุมจากภาครัฐองค์กรอยู่เฉยไม่ได้แล้ว แล้วเขาก็มีการระบุมาด้วยว่าองค์กรที่อยู่ในหมวดหมู่เหล่านี้จะต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทางไซเบอร์และดูแลความปลอดภัยข้อมูลด้วย ได้แก่องค์กรที่อยู่ในกลุ่มความมั่นคงและบริการภาครัฐ กลุ่มการเงิน กลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศและโทรคมนาคม กลุ่มการขนส่งและโลจิสติกส์ กลุ่มพลังงานและสาธารณูปโภค และกลุ่มสุดท้ายคือสาธารณสุข ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง concern คือเข้าไปดูแลจัดการความปลอดภัยทางไซเบอร์ ดังนั้นแล้วเนี่ยคำถามที่มันตามมาก็คือถามว่าถ้าเจอปัญหารอบด้านขนาดนี้แล้วเราจะจะหาทางออกยังไงอะไรคือ solution แน่นอนวันนี้เสนอ solution หนึ่งตัวก็คือเป็นของ AISBusiness AISBusiness เนี่ยล่าสุดเลยเขาเปิดตัวศูนย์ปฏิบัติการด้านความปลอดภัยไซเบอร์ หรือเขาเรียกเป็นชื่อย่อว่า CSOC ซึ่งมันก็ย่อมาจาก Cyber Security Operation Center ซึ่งตัวนี้จะเป็นศูนย์ปฏิบัติการที่ดูแลด้านความปลอดภัยไซเบอร์โดยเฉพาะเลย คือมันต้องเล่าอย่างนี้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เอ ไอ เอส ก็ทำในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยไซเบอร์อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นโทรคมนาคมรายใหญ่ของประเทศ มีลูกค้าเป็นฐานของเขานะ สี่สิบสอง ล้านราย เพราะฉะนั้นความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะทำ CSOC as a Service ก็คือจะทำเรื่องของการดูแลด้านความปลอดภัยไซเบอร์ ในฐานะบริการให้กับบริษัทให้กับองค์กรให้กับภาคธุรกิจ แล้วการที่เขาเปิดตัว CSOC as a Service เนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตัวเขาเพียงองค์กรเดียว เขาไปร่วมมือกับ Trustwave ซึ่ง Trustwave คือ partner ระดับโลก เป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์ อันดับต้นๆของโลกเลย เมื่อจับมือกันปุ๊บ เรียกได้ว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคธุรกิจให้กับองค์กรที่ต้องการจะดูแลเรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์ อะไรเป็น solution ของเขาที่จะมาช่วยเหลือด้านการจัดการความปลอดภัยทางไซเบอร์ เรา list มาให้ประมาณสัก สามสี่ ข้อคร่าวๆ เอาให้เห็นภาพกันไปเลย ตัวแรกก็เป็น solution ที่ชื่อว่า Enterprise Mobility Management ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่จะมาบริหารจัดการการใช้งานบนมือถือ ให้เป็นไปตามนโยบายของบริษัท แล้วก็เป็นการจัดการเรื่องของ Cyber Security ไปด้วย อันที่ สอง ก็คือ Network Firewall ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องมือ Firewall นี่แหละ แต่ก็จะมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับธุรกิจ เพิ่มความปลอดภัยข้อมูลอะไรต่างๆนานาเข้าไปอีก ตัวที่ สาม ชื่อว่า ไอ ที Log Management ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจก็คือเป็นศูนย์การจัดเก็บข้อมูลการใช้อินเทอร์เน็ตให้ถูกต้องตามกฎหมาย คือไม่ว่าจะมีการรับการส่งข้อมูลในองค์กรเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวเก็บข้อมูลแล้วรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรผิดปกติ อะไรใช้งานได้ดีก็จะบอกกัน แล้วมันก็สอดคล้องไปที่ตัวที่ สี่ ก็คือว่าเขามีแฮกเกอร์สีขาว ก็คือเป็นแฮกเกอร์ที่คอยดูแลเลยว่าระบบของคุณ network ของคุณในบริษัทตรงไหนมีช่องว่างตรงไหนมีช่องโหว่ที่มันจะทำให้เกิดความเสี่ยงในเรื่องของการไม่ปลอดภัยในโลกไซเบอร์ได้ เขาจะเข้ามาดูจุดนั้น แล้วก็ทำตัวแบบแฮกเหมือนเป็นแฮกเกอร์เลย แล้วพอเจอปุ๊บเขาจะให้คำแนะนำด้านความปลอดภัย แล้วนำไปสู่การรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่ดีและมีประสิทธิภาพ แล้วก็มากไปกว่าเรื่องของ solution เขามีทีมที่คอยดูแลแบบ ยี่สิบสี่ เจ็ด เลย คือดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะ เขาพร้อมที่จะมีทีมให้คำแนะนำได้เสมอ เลขตัวหนึ่งน่าสนใจมากๆ เขาบอกว่ามันเป็นการให้บริการผ่านคลาวด์เพราะฉะนั้นลูกค้าองค์กรที่เข้ามาใช้บริการคุณจะจ่ายเงินเท่าที่ใช้งาน เพราะว่าคุณไม่ต้องจ่ายเป็นแพ็กเกจใหญ่ๆอีกต่อไปแล้ว ใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น เพราะฉะนั้นโดยสรุปศูนย์ปฏิบัติการด้านความปลอดภัยไซเบอร์หรือว่า CSOC as a Service ของ AISBusiness เนี่ยถือเป็นโซลูชันตัวหนึ่งที่จะมารักษาความปลอดภัยไซเบอร์ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ หนึ่ง เขาทำมานานแล้ว เขามีฐานลูกค้ากว่า สี่สิบสอง ล้านรายทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นมั่นใจในศักยภาพได้ อีกเรื่องก็คือการร่วมมือกับ partner ระดับโลกอย่าง Trustwave ซึ่งเจ้านี้เนี่ยไม่ต้องบอกถ้าใครอยู่ในวงการเรื่องของ Cyber Security นี่คือเบอร์ต้น ๆ ของวงการเลย แต่สิ่งที่เราต้องแถมให้ก็คือว่าทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการดูแลความปลอดภัยไซเบอร์ในช่วงที่เรา work from home เพราะว่าโควิด หรือมันไม่ใช่เรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายเท่านั้น แต่มันยังเป็นเรื่องของการสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจ หรือที่เรียกว่าเป็น advantage ก็คือว่าต่อไปหลังจากนี้ในอนาคต การเข้าสู่ยุคดิจิทัลของทุกธุรกิจมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของ Cyber Security จะเป็นหนึ่งใน key สำคัญที่ใครที่ทำก่อนจะได้เปรียบในเชิงธุรกิจ นี่เป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสัก สาม ตัวเลยนะ ก็คือตอบโจทย์เรื่องของการโจมตีทางไซเบอร์ในยุคที่เราต้อง work from home ตอบโจทย์เรื่องกฎหมาย และสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจ